มา เราจะมาแก้ปัญหาหน้าของเราด้วยการที่เราจะมาล้างหน้าด้วยสบู่เจจู สูตรพีชกันนะจ๊ะ ใครที่มีสิว อยากลดสิวอยากแบบ ล้างสารบนหน้าหรือว่าพวกเครื่องสำอางพวกอะไรนะ ต้องดูคลิปนี้เลย สบู่พีชของเราจะทำได้หรือไม่ นะจ๊ะ แกะใช้กันเลยนะ บอกก่อนนะ ว่า เป็นคลิปแรกเลยนะจ๊ะ แล้วก้อนก็น่ารักมาก ดูสิหอมด้วย หอมพีชนะ เราจะมาทดสอบเลยบอกก่อนนะไม่เคยใช้ ฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเร็วมากๆนะคะ ไม่เคยใช้มาก่อน นะ ฉะนั้นแล้วก็จะไม่มีการตัดต่อใดๆนะจ๊ะทุกคน ใครที่ใช้สบู่เจจูอยู่ก็เข้ามา คอมเมนต์ได้นะ ในพี่ต๊อกต๊อก นะคะ ดูนะ <laughs> แล้วมันออกมากเลยนะ <laughs> นี่คือลิปที่ทาอยู่ทุกวันนะทุกคน ถ้าใครเห็นในไลฟ์สดแต่งหน้า นะคะ อ่ะ มันไม่ออก <laughs> เราจะมาใช้สบู่พีช สบู่พีชของเราล้างหน้ากัน ออกไหมอ่ะ <laughs> บอกก่อนนะ นี่คือแบบใช้ครั้งแรกเลยนะ ไม่ได้ใช้แบบ หลายก้อนแล้วก็มา ลงคลิป คืออยากพิสูจน์เหมือนกัน พิสูจน์ว่า มันล้างหน้าได้ทุกสูตรไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ล้างทีละสูตรไง ใครที่แบบงบน้อยก็แบบ จะได้มี สบู่ดีๆ ไว้ใช้นะ จะบอกเลยนะว่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> อยากบอกเลยว่าไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเพิ่งเปิดใช้ไงยังไม่มั่นใจ จนกว่าจะใช้เองเราถึงจะเห็นความเร็วของมันว่า มันดีจริงเป้าวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ เราอ่ะจะไปฟังคนอื่น รีวิวเท่ากับเราใช้เองไม่ได้นะจ๊ะ ฉะนั้นแล้วก็ล้างไปเลย คือตอนนี้ไม่มองไม่เห็นกล้องแล้วนะ คือทุกคนมันออกไหมอ่ะ ปกติไม่ได้ใช้สบู่เจจูในการล้างหน้า ใช้สบู่แบรนด์อื่นเหมือนกัน ฉะนั้นแล้ว มันก็จะแบบ พูดได้ทันทีว่า ลุ้นเหมือนกันอะลุ้นพอๆกับล้างหน้าตัวนี้เลยอะ บนใบหน้าเราอาจจะแบบ มันอาจจะทำปฏิกิริยากับลิป แต่ว่าพอล้างออก ลิปไม่ออกเนี่ยทำไม <laughs> เรามาลุ้นกัน คือทุกคนจะเห็นแต่เรายังไม่เห็นนะ ออกไหมทุกคน ออกไหมอ่ะ ไม่กล้าลืมตา หนึ่ง สอง สาม โอ๊ย ลืมตาไม่ขึ้น โอ๊ย ลืมตาไม่ขึ้นแป๊บหนึ่งนะ ออกไหม แม่เจ้า แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนแป๊บหนึ่ง แรงใช้ได้ โอ้โห คือมันลืมตาไม่ขึ้นแต่กี้คือแบบ อยากบอกทุกคนว่า เห็นสบู่ก้อนเล็กๆแบบนี้เนี่ย อย่าไปดูถูกมันนะทุกคน คือมันแสบตาใช้ได้เลยอะที่มันลืมไม่ขึ้นแต่กี้ ก็แสดงว่าคุณสมบัติของมันในการล้างหน้าหรือว่า ทำความสะอาดหน้านี่คือแบบเต็มที่มากๆนะ รีบมาตำนะจ๊ะ สบู่พีชนะ ใช้บำรุงหน้าใช้ ในการขัดผิว แต่สำหรับคนที่แบบ อยากจะผิวขาวผิวใส ผิวนุ่ม ชุ่มชื้นก็ใช้ได้นะ ผิวกายก็ใช้ได้ ผิวหน้าก็ใช้ได้ แต่พยายามใช้แยกกันนะ ใช้แยกกันหมายถึงว่า ถ้าใช้สบู่ ตัวนี้ ใช้ผิวกายแล้วนะ ผิวหน้าก็ต้องอีกก้อนหนึ่งนะคะ เราจะไม่ใช้ปนกัน เพื่อ ไม่ให้มัน มีพวกสิ่งสกปรกในก้อนสบู่นะ นี่ อาบน้ำไปในตัวเลย อาบน้ำไปในตัวเลยทุกคน รีวิวให้ทุกคนดูแบบเพียวๆเลย อ่ะ คลิปนี้ก็ใครงบน้อย มาตำนะทุกคน สารสกัดแบบสุดยอดมาก แต่บอกเลยว่าแสบตานะตะกี้ ก็เลยแบบ สารสกัดเข้มข้นจริงๆนะ เห็นนะ น้อยแบบเนี้ย เห็นก้อนน้อยๆแบบเนี้ย ตอนแรกคิดว่าจะไม่แสบตา แต่เราเป็นคนที่แบบไม่ลืมตาเวลาใช้สบู่ล้างหน้าอยู่แล้ว เพราะว่ากลัวการระคายเคืองกลัวอะไร ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ พอล้างออกแล้วก็ผิวนุ่มเลยนะ มีความบำรุงในตัว ผิวนุ่มทันทีนะ โอเคใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ใครที่หาสบู่ราคาถูกและดี รีบมาตำเลยนะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย